สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ป๊อปจัดให้ครับ วันนี้เราจะมาเปิดโพยลับกัน 30 เคล็ดลับชีวิตที่ไม่เคยบอกใคร ที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณมีพลังและมีความสุขมากขึ้น แต่ละข้อเน้นตรงใจเข้าใจง่ายและพร้อมใช้งานได้ทันที ถ้าคุณกำลังมองหาแรงบันดาลใจ หรือแนวทางในการพัฒนาตัวเอง บอกเลยครับว่าคลิปนี้ห้ามพลาด ไปดูกันว่าข้อไหนโดนใจคุณที่สุด บอกเลยว่าข้อ 21 กระแทกใจมากๆ 1. อยากทำอะไรก็ลุยเลย อย่ารอให้ perfect เดี๋ยวพลาดโอกาสดีๆไปสักก่อน 2. แต่บางอย่างก็ต้องใจเย็นๆนะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือเรื่องความรัก รีบไปก็พังหมด 3. นั่งสมาธิดีจริงๆนะเพื่อนๆ ลองทำดูสิ สมองจะแจ่มใสไม่ฟุ้งซ่านเท่าเดิม 4. จริงๆ เราคุมคนอื่นไม่ได้หรอก แต่คุมตัวเองได้ เริ่มจากควบคุมความคิดและการกระทำของเราดีกว่า 5. วินัยสำคัญมาก ถ้าอยากไปให้ถึงฝันต้องมีวินัยเป็นเพื่อนคู่ใจ 6. เวลาช่วยเยียวยาทุกอย่างได้จริง ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข มันผ่านไปได้เสมอแค่อดทนแล้วก็เรียนรู้จากมัน 7. พลังบวกลบมีอยู่จริง คิดบวกบวกไว้แล้วคนดีๆจะวิ่งเข้ามาหาเราเอง 8. ออกจากกรอบเดิมๆบ้างก็ดีนะ ลองเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ชีวิตอาจจะสนุกกว่าที่คิด 9. รู้จักตัวเองให้ดีโดยเฉพาะช่วง 30 นี่แหละ เหมาะสุดที่จะค้นหาว่าเราต้องการอะไรในชีวิต 10. อย่าเสียเวลากับอะไรที่ไม่ใช่ โฟกัสกับสิ่งที่ใช่ดีกว่า 11. ความสำเร็จไม่ได้มาแบบบังเอิญ ต้องวางแผนแล้วลุยจริงๆ ถึงจะได้มา 12. ผิดพลาดมาก็ไม่เป็นไร ถือซะว่าเป็นบทเรียนให้เราเติบโต 13. รักษาเพื่อนดีๆไว้ให้ดี เพราะตอนที่ชีวิตแย่ๆเพื่อนนี่แหละที่จะอยู่ข้างเรา 14. ใส่ใจทั้งกายและใจ ถึงจะมีชีวิตที่สมดุล 15. เรื่องเงินเงินทองทองก็สำคัญ เรียนรู้วิธีจัดการเงินไว้ อนาคตจะได้ไม่ลำบาก 16. ฟังความเห็นของคนอื่นบ้างก็ดี บางทีได้ไอเดียใหม่ๆที่ไม่เคยคิดมาก่อน 17. ทำงานเป็นทีมให้เป็นจะได้ผลลัพธ์ที่เจ๋งกว่าทำคนเดียว 18. บางทีก็ต้องรู้จักปล่อยวาง ของบางอย่างยิ่งยึดยิ่งทุกข์ 19. ตั้งเป้าหมายทั้งระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาวเอาไว้ จะได้รู้ว่าชีวิตกำลังไปทางไหน 20. อย่าลืมใช้เวลากับครอบครัว เพราะครอบครัวคือกำลังใจที่ดีที่สุด 21. อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะบางทีมันพาเราไปเจอโอกาสดีๆก็ได้ 22. กล้าพูดว่าไม่ จะได้ไม่ต้องเสียเวลากับอะไรที่ไม่อยากทำ 23. หัดอ่านหนังสือให้เป็นนิสัย รับรองได้ความรู้ใหม่ๆแน่นอน 24. หาความสุขจากเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องรอให้มีอะไรยิ่งใหญ่ถึงจะมีความสุข 25. เคารพพื้นที่ส่วนตัวของคนอื่นด้วยนะ จะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข 26. ชื่นชมความสำเร็จเล็กๆของตัวเองบ้าง ค่อยๆสะสมไปเดี๋ยวก็ถึงเป้าหมายใหญ่เอง 27. เครียดก็หาทางระบายไม่ว่าจะออกกำลังกายหรือทำอะไรที่ชอบ 28. เข้าใจว่าทุกคนมีปัญหาจะได้เห็นใจกันมากขึ้น 29. ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์จะช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ 30 อย่าลืมสนุกกับชีวิตนะ ชีวิตสั้นนิดเดียว มีความสุขกับทุกวันที่มีดีกว่า ก็หวังว่า 30 เคล็ดลับที่ผมนำมาแบ่งปันวันนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากๆ อย่าลืมนะครับว่าเคล็ดลับเหล่านี้จะได้ผลก็ต่อเมื่อเราเริ่มนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และถ้าคุณกำลังมองหาแนวทางพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องแบบจริงจัง ผมขอแนะนำโปรแกรมพัฒนาตัวเองต่อเนื่อง ohmpiang Transformation ที่จะช่วยให้คุณปลดล็อกศักยภาพในตัวเอง ด้วยหนังสือเสียงทรงพลัง และกลุ่ม Mastermind สุดพิเศษทุกค่ำวันอาทิตย์ ที่จะสร้างแรงบันดาลใจและพาคุณไปสู่เป้าหมายอย่างมั่นคง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากผม และพบกันคลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับชีวิตและเติบโตไปพร้อมๆกัน